สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้เนาะก็มีแนวทางฮานอยสูตรมารวมทั้ง4นอยมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูกันนะคะว่า ของวันที่ 18 มีตัวไหนกันบ้างนะคะ มาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูของตัวใหม่นะคะ ผลที่ออกนะคะนอยเฉพาะกิจก็คือ 315 นะคะ 15 แอดก็หลุดไปเนาะตารางตัวเด่น 1 มานะคะ 3 มาข้างหน้าเนาะดูแอดมี 13 มาออก 15 ส่วนล่าง 67 นะคะสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดที่ 7 มานะคะ 7667 มาเข้าตารางนะพี่น้องจ๋าส่วนในนอยพิเศษเนาะ081 เด่นที่ 8 มาแอดมี 80 ตารางเรามานะคะ 81ตัวที่แอดให้ไปก็หลุดเนาะสายวิ่งสายรูดมาทั้ง 7 ทั้ง 8 นะคะ แล้วก็ ในน้อยพิเศษนะคะ04 04แอดหลุดไปนะคะตารางตัวเด่นเรามา ส่วนในน้อยปกตินะคะ8 9 4 นะคะ8มา9มา4มา ตารางเรามา3ตัวแต่ว่าตัวเจาะไม่มีนะคะส่วนล่าง03เด่นที่3มาดูแอดมี13 43มา03หลุดไปนะคะ ส่วน VIP 614 6มา1มา4มานะคะ614เข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋าตารางมาอีกแล้ว3ตัวส่วนล่าง65แอดหลุดไปเนาะก็ ตัวที่แอดเจาะวันนี้หลุดนะคะพี่น้องจ๋ามาเฉพาะตารางแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะคะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลย ไปตามต่อกันของวันที่19นะคะ วันที่19นะคะก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะมาดูกันตารางตัวเด่นในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมี1 4 9 9 หรือ 6 นะคะ7 2 3 เนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะวิ่งรูดที่3วิ่งรูดที่3กับ9เนาะ วิ่งรูดที่3กับ9ฟันที่9นะคะ ฟันที่9มาดูกันมี9ไหนบ้าง91 97 98 นะคะ 31 คำนวณออกมาได้อีกแล้วนะคะ 31 32 36 เนาะอ่ะทีนี้แนวทางในชุดกันนะคะ แนวทางในชุดการแอดก็จะมี 42 49 78 แล้วก็ 14 นะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับ 9 เนาะแอดเน้นไปที่ 91 หรือ 61 98 หรือ 68 นะคะ 9339 ตัวเด่นอย่าลืมนะเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ ส่วน 3 นะคะ 32 แล้วก็ 36 หรือ 39นี่ 39 กลับไว้แล้วเนาะส่วนแนวทางใน ชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่ 49 หรือ 46 แล้วก็ 78 นะคะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ